จะแนะนำให้ไปงานนี้ งานนี้คุณจะได้พบโชว์จากนักร้องที่มาจาก
คือ
5 เวทีใหญ่ของ 130 วงที่ดีที่สุด
โอ้โห
คุณจะได้เจอเขาที่งาน Pepsi Present Cat Expo TD ค่ะ
อ่า
อ่ะขอต้อนรับวงสมเกียรติ
150 ร้านซีดีเพลงไทยใหญ่ที่สุด
สมเกียรติขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้งที่เธอไม่พบรักที่ยิ่งใหญ่ ขอวอนดาวที่คอยส่อง ลมที่พัดโชยมาพาให้ฉันได้ยิน ว่าเสียงเพลงที่หมู่นกได้กล่อมเกลาคืนที่ฉันพรางพราวอยากจากไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้ามคืนนี้ ได้รวมสุขสักที ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่เธอไม่พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใครที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้นที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น คืนสายยามนภาส่ง หยาดละอองพริ้งพราวมันช่างได้เอ็นดู หากแสงดาวสกาวเหมือนเป็นดอกไม้เธอที่ฉันพรางพราวอยากจากไปโดยพลัน อยู่ด้วยกันให้นานให้เราอยู่ใกล้กันส่งสัมผัสถึงกันจวบจนข้ามคื นนี้ ได้รวมสุขสักที ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้งที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใครที่เข้ามาถึงหัวใจ เธอคือคนคนนั้นที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น ขอบคุณโลกนี้ ที่ส่งคนในฝันให้กับฉัน ขอบคุณอีกครั้ง ที่ทำให้พบรักที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่เคยพบเจอใคร ที่เข้ามาถึงหัวใจเธอคือคนคนนั้นที่อยู่คู่เคียงข้างกันแค่มีเธอที่เข้าใจฉันไม่เคยต้องการใครแค่เธอเท่านั้น
มา
โอ
สวัส้ดีค่ะ
มาค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่จ๋อง
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
น้องยิปโซ
ครับ
ดีเจโซ
แล้วก็พี่สอง
มายืนตรงกลาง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 สวัสดีครับผมยาวแล้วน
สวัสดีค่ะพี่สองสวัสดีค่ะคุณ โอ้
พี่จ๋องผู้บริหาร
ะ
Cat Radio
จ้า
จ้า
ชอบการทักทาย
แนะนำคุณผู้ชมก่อนน้องยิปแล้วก็พี่จ๋อง
จ้าด้วย
โอ้ยพี่สอง
น้องยิปโซ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
งานนี้ยังไงคะพี่จ๋อง
งานนี้ก็เรามาชวนไปชมเทศกาลดนตรีที่เราว่าดีมากเลยอะ
อืม
เราทำเองเราก็ว่าดีอะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เทศกาลดนตรีที่รวมวงที่คุณอยากดูทั้งวงการมาอยู่ด้วยกันนะครับ
เหมาะกับคอเพลงแนวไหนคะพี่จ๋องหรือได้หมด
คอไหนก็ได้เพราะว่ามันหลากหลายมากนะฮะมัน 130 วงมันมีดนตรีทุกประเภทอ่ะแล้วเราทำเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตก็คือว่าคุณไปเลือกดูเอาคุณต้องชอบสักอย่างหนึ่งเรามั่นใจว่าคุณน่าจะชอบหลายอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อ๋อ
ค่ะ
คือมีหลากหลายอย่างเมื่อกี้ของวงเฮียสมเกียรติเขาเนี่ย
ค่ะของเฮียสมเกียรติเขา
คือ คือจะถูกกับกุ๊กกิ๊บหนูจะงงนิดนึง
กูเก็บกูเก็บ
อะไรนี่อะไร
แต่ไอแนวหนูเป็นแบบว่า 80 90 ก็มี
เฮียสมเกียรติ
ก็มีใช่ไหมคะ
ก็มีฮะก็หลากหลายมากมันมีอายุศิลปินตั้งแต่แบบ
มีคาร์เพนเตอร์ใช่ไหมครับโอ้ไม่รู้จัก
มี
คาร์เพนเตอร์
ชอบ
ไม่มาเหรอฮะ
หนูชอบมากพี่จ่องคาร์เพนเตอร์
แคเรนคาร์เพนเตอร์ไม่มาเหรอฮะ
เขาเรียกมาหมด
เดี๋ยวจุดธูปมา
อ๋อ
มีพี่ปิงฟรุตตี้ไหมพี่ปิงฟรุตตี้
แกขอมาเหมือนกันแต่ว่าแป๊บหนึ่ง
เห็นไหม อยากฟังแกร้องเพลง
มีวงคลับไหมอะวงคลับ
โอ้โอ้
วงครับมีนะมีนะมีนะ
โอ้
มีอยู่นะมีอยู่
มีนะ
มียังอยู่ป่ะ
นะ
วงเลยนะ
วงคลับไง
วงครับ
วงครับเป็นเจ้านาย
ค่ะ
alternative รุ่นแรกๆเลยเอา
เจ้านาย เจ้านาย
นาย
ไม่รู้จักวงคลับเหรอ
พวกนี้ครับ เจ้านายพวกนี้ฮะ
เจ้านายพวกนี้
เจ้านายพวกนี้
เป็นบอส
เจ้านายพวกนี้ฮะ
เอาไปนายไปแล้วแต่นี่เมื่อกี้เนี่ยเห็นปุ๊บเรานึกถึงวงคลับทันทีเลยแบบว่า
ขนาดเอามา
อืม
กลิ่นอายของสมัยนู้นมันกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นายฮะนายทำนายทำนายทำฮะอันนี้นายทำ
เออเขามีวงที่กิฟชอบด้วย
ว่าแต่ว่า งานเราชื่ออะไรนะยังไม่ได้พูดนี่
ออก Pepsi Presents Cat Expo 3D ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
พี่จ่องดูตกประหม่าอะไรบ้าง
ตกใจนิดนึงครับว่าไม่ได้พูด
กูไม่ได้ขาย
จัด
พี่สองนี่
ของ
ที่ไหนอะไรยังไงคะ
เรารู้จักตั้งแต่ยังไม่มีผมงอกอ่ะ
เอาคุณ
เฮ้ยเขาก็ไม่มี
อะไรนะ
เขาก็อุตส่าห์โกกดำมาแล้วคุณก็ต้องไปทักเขาแบบนี้
เหมือนกัน
แต่นี่เขาเจ๋งมากเลยนะวันนั้นเขาฝันของเขาคือเรดิโอแล้วเขาก็อยู่ในวิทยุอยู่มาจนวันนี้กลายเป็น
ค่ะ
จนคนอื่นเขาเลิกทำไปหมดแล้วฮะ
คลื่นแถวหน้า ไม่แต่
เรา
โอ้ยแต่พี่ทำแล้ว work อ่ะ
มันต้องมีอยู่พี่ มันต้องมีสักคลื่นที่ยังอยู่พี่แล้วเป็นคลื่นของ
จ้าขอบคุณครับ
อืม
พี่นี่แหละนะฮะ
แล้วเขามีของ hip hip ขายไหมอ่ะ
มีด้วยสิ
อ๋อ
มีค่ะ
จะไปซื้อของ
อยากไปซื้อไม่คนเราไปฟังเพลงเสร็จเราต้องไปใช้เงินด้วย
อ๋อ
โอ
แล้วไปจับจ่าย้ใช้สอยมีบ้าง
สายช้อปปิ้ง
ใช่มีค่ะ
มีของขายด้วย
อืม
นะครับ
มีอะไรบ้างมี
พูดเรื่องตลาดสักนิดนึงไหมฮะ
ตลาดก็เป็นตลาดค่ายเพลงฮะที่แบบน่าจะแบบใหญ่ที่สุดเลย
ครับ
วง
ค่ะ
ค่ะ
ดนตรีนี่ก็มาขายซีดีกันเองขายเสื้อยืดกันเองแบบว่าถ่ายรูปต่อราคากันแบบพี่ๆ
เออ
ใกล้ชิดเลย
น้องๆเลยใกล้ชิดเลยจับไม้จับมือได้เลย
อ๋อ
คืออย่า
จะไม่จับมือ
ครับผม
จะไม่จะมือมันใกล้ชิดมากอย่าไปเชื่อว่าซีดีขายไม่ได้นะครับ
ฮะ
งานนี้ยังขายดี
งานเริ่มบ่ายสาม
มีซีดีขาย
อืม
งานเริ่มบ่ายสามถึงเที่ยงคืนนะครับและพิเศษคุณผู้ชมซื้อเป๊ปซี่นะฮะมูลค่านะถ้าซื้อเป๊ปซี่มูลค่า59
ค่ะ
บาทใช่ไหมครับ
ใช่
ซื้อบัตรเพียง800 บาทครับ
นำใบเสร็จ
ครับผม
จากราคาปกติ
ไง
1,500 นะ
ใช่
อ่า
เหลือแค่ 800 บาท
นำใบเสร็จไปด้วย
เป๊ปซี่จะมีโปรโมชั่นดีดีตลอดเวลานะครับ
อืม
ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับเสาร์อาทิตย์นี้ 4-5 กุมภาพันธ์นะครับบ่าย
อืม
3 ถึงเกือบเที่ยงคืน Pepsi Presents Cat Expo ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้าหากว่าคุณซื้อ
อืม
Pepsi นะครับ59 บาท ซื้อบัตรเหลือแค่800 บาทจาก 1,500 Pepsi นี่ก็ดีมากเลยเนาะ
อืม
อ๋
น่ารักอ่ะ
สนับสนุนงานดีๆอย่างนี้
อ
ใช่
เอาปรบมือเป๊ปซี่ค่ะปรบมือเป๊ปซี่
งานนี้แล้วเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี
โอ้ย
H2O
อ๋
โอ้
ดีตลอด
ดีงานดีๆทั้งนั้น
อ
ไหนจะมอบเงินให้แม่เป่าๆเป็นพรีเซนเตอร์ไม่ดีตลอดเลย
เลย
ชอบมากเลยชอบ
ตายแล้วคณะสอพลอเหรอ
อะไร
คณะสอพลอเหรอ
เขาจัดวันที่ 4-5 กุมภานี้นะคะที่สวนสนุก Wonder World สวนสนุก Wonder World อยู่ตรงไหนเราช่วยชี้แนะด้วย
รามอินทราไง
รามอินทร
ค่ะ
ต
า
ที่เราขับวงแหวน
รงข้าม
เออ
ไปแล้วเราจะเห็นเป็น
อ่า
สวนสนุก
ชิงช้าสวรรค์
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่
ย้ำอีกครั้งหนึ่งดีกว่าเผื่อใครเพิ่งเปิดมาถ้าซื้อเป๊ปซี่ใช่ไหมจากราคา
ครับ ครับ
พอแล้ว
1,500 ของดีเราต้องพูดต่อเหลือแค่800
อ่า เหลือ
บาท
800
มีคุณอนันต์บุญนาคไหมคุณอนันต์บุญนาคมีไหมคะ
อันนี้คุ้มนี่ อะไรนะ
โอ๊ยผัว
แหม
ไปติดตามเขาหน่อยติดตามเขาหน่อย
สามีคุณต้องดูกล้วยไม้อยู่ที่บ้านก่อน
พักกันแป๊บนึงเดี๋ยวเราคุยกันต่อในไลฟ์ส่วนใครที่ดูทางทีวีอดใจรออีกไม่กี่นาทีเดี๋ยวกลับมาช่วงท้ายของรายการครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะ
จะคุยกับเฮียสมเกียรติก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยอ่ะ
แม่ดิฮะ
เดี๋ยวต้องคุยกับเฮียสมเกียรติในไลฟ์หน่อย
เฮียสมเกียรติสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ